ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม zhevass และก็วันเสาร์เมามีมนะครับก็เป็นรายการที่แบบว่าน้องจะส่งมีมจากทางบ้านมาร่วมสนุกกันนะครับก็กับข้าวกับกับข้าว กับข้าวอ่ะโอเควันนี้จะเป็นยังไงนะครับปะ เลิกหยุดหมุน มึงเลิกหยุดหมุนอือหือ เมทิตาแย้มนินนะครับอยากออกมั่งจ้าโอเคน้องหมาเหรอ เอออ้าว เอออ้าว <laughs> โอ้ยแกล้งน้องอ่ะโอ้ย เหมือนเขาวงกต กระจกนะครับ แล้วน้องก็ไม่รู้อ่ะ ชนแหลกเลยเนี่ยอืมใครก็สะใจกับป้า โอเค ป้าอัมบริชนะครับมนุษย์ป้าใครเคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยน่าจะเข้าใจนะครับ แล้วก็น่าจะสะใจ ว่าแต่ มันมีอะไรหา โอเคแค่เพลงก็มาแล้วนะครับ แฮร์รี่น่าจะยิ้มแบบนี้ไม่ได้นะแฮร์รี่ โปรแกรมแต่งหน้าใช่ไหมเนี่ยทำให้ยิ้มใช่ไหมโอเค อืมเฮอร์ไบโอนี่ก็ยิ้มเนี่ย ทำไมมันดูน่ากลัวจังวะ อือหือปีดมาแล้วครับปีดมาทุกคลิป
อื่น
อื่น
ดื่มลื่นชื่น
ดื่ม ตื่น
คืน
อ่า
ฝนตกทำให้ถนน
เปียก
<laughs> น้องพูดถูกนะครับน้องพูดถูกอืมถึงมันจะไม่ใช่ตัวเลือกข้างบนก็เถอะแต่ฝนตกทำให้ถนนเปียกจริงน้องพูดถูกอืม เมื่อคนจีนพูดอังกฤษอ่าน้องธนาโชตินะครับ
Hey,
อ่าฮะ
could I have your number?
ขอเบอร์ได้ไหม
Sex, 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 free sex, tonight.
เอ่อเราทำเกี่ยวกับภาษาจีนไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่นะครับ น่าจะเป็น six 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 three six น่าจะ three นะ three นะไม่ใช่ free นะ three six two nine นี่น่าจะเป็น สองเก้า two nine ฮะ โอเคเอา six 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 three six six three two nine โอเคจริงๆด้วยนะครับ
Oh.
เป็นฝรั่งจะคิดยังไงวะเนี่ย six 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 free sex tonight โอเคน่าจะร้านตัดผมนะครับมีอะไรในร้านตัดผม โอ้โอเคเก้าอี้มาเลื่อนเอง อือฮะ แล้วทุกคนก็พร้อมใจกันออกไปจากร้านโดยที่ไม่ได้นัดหมาย แต่คนถ่ายไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้น อืม เชือกเปล่า เฟกเปล่า จะฉากเปล่า เออโอเค โอเค ไม่เป็นไร <laughs> เต้าหู้คุงขอนำเสนอไมค์ครับ สังเกตหมียืนสองขาหลังด้วย มีด้วยเหรอ
Today, I am going to show you deadly axolotl bug.
เดี๋ยวนะ เกี่ยวกับกิ้งก่าไม่ใช่
Push axolotl to a block on the ocean level.
ไม่ใช่ไม่กิ้งก่า สไลเมนเดอร์ เออเ ออโอเคผมเห็นละ
Then copy this system. Close the piston when axolotl moves like crazy. Be careful, Bob, it is dangerous.
อือหือ
Bob, no. How do I
เปี้ยง โอเค
Today, I am
ถ้าใครยังไม่เห็นนะครับนี่ เห็นไหมเนี่ย อืมหมีมันยืนสองขา ไว้ เอ่อแล้วผมกดเข้า stream ทำไมวะเนี่ย เออ แล้ว stream มึงเป็นอะไรเนี่ยอ่าฮะความมั่นของฉัน โอเค โอเคมันน่าจะ มันน่าจะแข็งจนงัดไม่ลงนะครับ <laughs> เดี๋ยวใช่เหรอ มันน่าจะอ่อนกว่านะ อ่อนกว่าของคนที่โชว์นะผมว่านะ อือหือ ความหล่อเท่ ที่เป็นเอกภพ อืมไม่พ้น <laughs> ไม่พ้นจริงๆด้วยมาจุ๊บหน่อยสิ เจ้าเก่าจะออกคลิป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 โอโอเคโอเคโอเค อ่าอ่า <laughs> นี่เป็นไงล่ะ ใครสั่งใครสอนให้น้องทำท่านี้วะ หรือน้องทำท่านี้เอง อืม โอเคนี่ครับ แม่ช่างเย้ายวนซะเหลือเกินอืม ทำไมตีลังกา เกิดอะไรขึ้น ก็ไม่มีอะไรโดนขานะ ให้เตะบอลแหมไม่ใช่ตีลังกาภาษาอังกฤษมันแปลกเวียดเวียดนี่ แปลกประหลาดหรือเปล่า น่าจะแปลกประหลาดนะเวียดเนี่ย
English is weird.
โอเคเวียดจริงด้วย
Or,
เดี๋ยว
or,
or ตะกี้คืออะไรไม่พายเหรอ
or,
อ๋อนี่หรือ
our,
our นี่พวกเรา
R,
r r ก็พวกเราอยู่ไง
or, our or and our or are already uh, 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 uh.
โอเคครับโอเค เก็ตแล้วครับมันแปลกจริงๆนั่นแหละ เดี๋ยวน้อง G L U E นี่กลูแปลว่ากล่าวกาวกาว กาวไม่ใช่เหรอ เนียนต่อไปค่ะ โอเคนะครับก็เนียนออมสินเดชอุดมเนี่ยส่งครั้งแรกครับ ฉันจะพาแกไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยปลอดภัย อะไรวะเนี่ย เอ่อคงไม่ใช่ตะกรวดหรอกนะไม่ใช่วรนุชใช่ไหม
โอ้โห โอ้โห ไม่ แกไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องห่วงนะพวก
น่าจะจระเข้
ฉันจะพาแกไปอยู่ในที่ที่แกควรจะอยู่อย่างปลอดภัย
อ่าฮะ
อ้าว นี่ไง
อันนี้ก็โหดเกิน เขตอันตรายโอ้ชื่อเฟสหลายรอบแล้วครับบอทันได้ออกน้ำเขาอยู่
เอาเด้อกินแล้วบัดเนี้ยก็ใส่แมสฉีดสเปรย์มาน้ำแน่ลงมาเขาสิกักโตอีกทันดอก
อื ม อืม อืมฮึ
เออยันจะทุกข์เจ้ายากลำบากเขาสิกักโตใส่หมอนรกอีกเด้นี่อนามัยแน่เด้อเออกินแล้วก็ฉีดมือน้ำ
อืม
เออใส่แมสไปน้ำเด้อมันสิติดหมู่เด้บัดเนี้ยก็ได้พ่อใหญ่เอ้ยอีพ่อเอ้ยสำนั่นน่ะ เออบ่ใส่แมสเขาไหลลงรถเดี๋ยวย่างเอาดิ
แถวไหนเนี่ยไม่ใส่แมสแล้วเขาไล่ลงรถเหรอ ไม่รู้นะครับแถวบ้านผมไม่เป็น ครั้งที่แปดครับยังไม่ได้ออกเลยไม่เชื่อ ถ้าแปดครั้งเนี่ยต้องได้ออกสักครั้งสิ โอ้เพลงเทอราเลีย อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ โอเคเฮ้ยผมชอบแมวอ่ะ <laughs> เฮ้ยผมชอบแมวผมชอบแมวดูใหม่นะแมวนะ อือหือวืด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  ฟิลเตอร์อะไรวะ เคยดูคอมเมนต์ <laughs> อืมคลิปแรกขอออกบ้างครับ iPhone
iPhone,
อ่าฮะ
iBed,
iBed
iDoor,
iDoor ไอ ที วี
I T V, I love you.
I hate you.
อ่าโอเค get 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 ขอออกคลิปนะครับโอเค
อะไรพี่
โอเคเคยดูแล้วนะครับเคยดูแล้ว
ว้าวมันคืออะไรวะออมนิทรี มันทำอะไรได้พี่
ได้เวลาฮีโร่
The Bluetooth device is ready to pair.
เอาล้มด้วยโอเค ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมขอ ฮัลโหล
The Bluetooth device is ready to pair.
โอเคก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า บาย สวัสดีครับ เจ เอ่ออันนี้ไม่ใช่ prop หรือไม่ใช่อะไรนะครับก็ ซื้อมาให้ลูกเล่นนะครับแล้ว ผมก็แอบเอามาทำรายการ